พระเอกเบ้าฟ้าประทานเก่งครบเครื่องอดีตเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ อีกหนึ่งพระเอกดาวรุ่งมาแรงในตอนนี้เลยสำหรับจางหลิงเฮ่อ จางลิ่งฮี หลังเข้าวงการมาไม่นาน แต่มีผลงานการแสดงสร้างชื่อมากมายโกยความนิยมจากแฟนๆได้ทั้งเมืองจีนและทั่วเอเชีย นอกจากความหล่อเบ้าหน้าฟ้าประทานแล้ว หนุ่มคนนี้ยังเก่งครบเครื่องรอบด้านอีกด้วย และวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักจางหลิงเฮ่อคนนี้กันค่ะ จางหลิงเฮ่อเกิดวันที่ 30 ธันวาคม 1997 ที่เมืองอูซี่มณฑลเจียงซูประเทศจีน ปัจจุบันเป็นนายแบบ นักแสดงสังกัดสตาร์ไทม์เอนเตอร์เทนเมนต์จบจากคณะวิศวกรรมไฟฟ้ามหาวิทยาลัยนานจิงนอร์มอล ยูนิเวอร์ซิตี้ นอกจากจางหลิงเฮ่อจะเก่งด้านวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์และคณิตศาสตร์แล้วเรื่องของภาษาเขาก็เก่งมากๆ เพราะเคยเป็นครูสอนภาษาอังกฤษมาก่อนอีกด้วย